คะ
ครับ
ครับ
มาบวงสรวงถือว่าเป็นซีรีส์คู่เรื่องที่สามของเราแล้วเนาะตั้งแต่ ตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว
ครับผม
เป็นยังไงบ้าง
ก็ ก็ดีใจครับ ก็ได้กลับมาร่วมงานอีกครั้ง เหมือนหลังจากที่ไม่ได้ร่วมงานกันมานานมากนะครับผม
เออ <chuckles>
ก็ ก็ดีครับ วันนี้ก็
ครับ
เนื่องในโอกาสที่ดีก็บวงสรวง หกศูนย์เก้า BedtimeStory ก็เป็นซีรีส์ที่มีความแบบแฟนตาซี
ครับ
มีความที่แบบว่าแตกต่างจากเรื่องอื่นอะไรอย่างเงี้ยครับ มีโลกคู่ขนานที่แบบว่าแต่งมาจากนวนิยายอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็รู้สึกดีใจครับ เพราะว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่พี่โอมกับฟลุ้คนะครับได้ร่วมงานกับ วี ที วี เป็นครั้งแรกนะครับแล้วก็เอ่อกับพี่ก๊อฟด้วย
ครับ
คือพี่โอมอาจจะยังไม่เคยเนาะ แต่ฟลุ้คก็อาจจะร่วมงานกับพี่ก๊อฟครั้งหนึ่ง
ยังไม่เคยครับ
แต่ว่าก็จะมีทีมงานหน้าใหม่บ้างอะไรเงี้ยครับ ก็ ก็ ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจครับที่ได้กลับมาทำงานร่วมกันอีกครั้งหนึ่งครับ
อันนี้นี่คือเป็นโรแมนติกดราม่าใช่ไหมคะ
คือเราจะบอกว่ายังไงดี มัน มันมีความเป็นโรแมนติก มีความเป็นดราม่า แล้วก็มีความเป็นแฟนตาซีด้วย เพราะว่าเหมือน เอ่อ ในนิยายอะครับ มันจะเล่าเรื่องเป็นคู่ขนานนะครับ ดังนั้นตัวบท บทซีรีส์เนี่ยมันจะต้องมีการปรับค่อนข้างเยอะเพื่อที่จะให้คนดูเนี่ยเข้าใจมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าส่วนตัวฟลุ้คกับพี่โอมันมีโอกาสได้อ่านบทที่ยังไม่ได้เป็นบท final นะครับ ก็ประมาณ
ครับ
เอ่อ หนึ่งถึงสอง ตอนอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าก็
ครับผม
ก็ค่อนข้างที่จะแบบมันจะต่างจากนิยายนิดนึง เพราะว่ามันต้องมีการปู background ตัวละครที่ค่อนข้างเยอะที่ให้คนดูเนี่ยจะเข้าใจมากขึ้น
อย่างอย่างฟลุ้คเล่นเป็นแบบสอง character มันต้องแยกอะไรแบบให้ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยไหม
คือจริงๆพี่ก๊อฟเขาจะเรียกว่าเป็น dystopia กับยูโทเปียอะไรเงี้ยครับ ก็คือทั้งสองโลกคือมันจะมีความแตกต่างในเรื่องของ character ค่อนข้างชัดเจน เอ่อ เสื้อผ้าหน้าผมอะไรเงี้ยครับ ก็จะมีความแตกต่างกัน ลักษณะนิสัยของตัวละครอะไรเงี้ยครับ ก็ ก็ต้องไปดูว่าจะออกมาเป็นแนวไหน เพราะว่าพี่ก๊อฟเขาอาจก็จะต้องใช้เทคนิคมุมกล้องมุมภาพ หรือว่าแสงสีอะไรต่างๆเนี่ยในการช่วยในการเล่าเรื่องด้วย
เออก็คือแยกออกไม่ได้ว่าสับสนว่าต้องเล่นเป็นในนี้แล้วอีกวันหนึ่งก็มาเปลี่ยนเป็นในนี้คือไม่มีเนาะ
คือเราอาจจะต้องทำการบ้านหนักพอสมควรในการที่จะแยก character สองโลกนี้ให้มันต่างกัน เพื่อให้คนดูเขา get ว่าตัวนี้คือโลกนี้นะ อีกตัวหนึ่งคือโลกนี้นะอะไรเงี้ยครับ ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นหน้าที่ของเราแล้ว เราก็ต้องไปทำการบ้านตรงนี้
เออของพี่โอมาครับครับมาเฟีย
ครับผม ผมว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจอย่างที่บอกว่าดูพอเรื่องตอนแรกแล้วเนี่ยเราก็ยังเราก็ยังแอบงงๆว่าเอ๊ะจะจะทำไงให้ให้ออกมาเข้าใจแต่ว่าพอเราอ่านไปแล้วเนี่ยคือด้วยการคุยกับทีมงานคุยกับนักแสดงด้วยกันคือด้วยอ่านไปแล้วเราเฮ้ยน่าสนุกมากอย่างเงี้ยครับผมทำให้เหมือนแบบเราสนใจมากๆแล้วแล้วเราก็เลยรับเล่นเรื่องนี้อะไรกันอย่างเงี้ยครับผมก็หวังว่าแฟนๆก็จะชอบครับ
ครับ ครับ
จากนิยายมาสู่บทของซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยครับ
ซีรีส์
ของของโอมนี่คือเล่นเป็นแบบเพย์บอยเลยเราต้องแบบว่าเอ่อทำการบ้านอะไรยังไงบ้าง
พี่บอย
จริงๆก็ไม่เชิงเพย์บอยเท่า
reference ไหมหา reference ไหมพี่
<laughs>
อ๋ออาจจะเพย์บอยแหละ
โอม
แต่เขาเป็นเจ้าของผับด้วยอะไรเงี้ย
ครับ ใช่ครับก็เป็นเจ้าของผับแล้วก็เป็นนักดนตรีที่แบบว่าไม่ค่อยเอาไหนเท่าไรแล้วก็จะมีแบบมีเพื่อนมีก๊วนมีน้องสาวที่คอยแบบ มือนเป็นแม่เราอะไรอย่างเงี้ยครับผมทำให้แบบเฮ้ยตบเราเข้าที่ก็ผมว่าก็เป็นบทที่น่าสนใจนะครับทำทำให้แบบว่า
ไม่ค่อยได้เล่นแบบนี้
ก็อยากเล่นแบบนี้มานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าใช่ครับ
ห่างจากตัวเองไหมบทอะไรแบบนี้ห่างจากตัวตนของเราที่เป็นอยู่ไหมพี่โอม
ห่างไหมเหรอครับก็ก็ประมาณหนึ่งครับประมาณหนึ่งแต่เราก็ค่อยมาเอ๊ยค่อยๆซึมเข้าไปในตัวของพี่ม่ำแทนเดี๋ยวเรียกองค์พี่ม่ำลงอะไรครับผมใช่ไหมครับพี่ดิว
<chuckles> ใช่ครับ
กับ love scene ล่ะหลายคนอาจจะแบบเออคาดหวังความแบบฟินความจิ้นของคู่เราอะไรอย่างเงี้ยโอมฟลุ้ค
ครับ
คือจริงๆในนิในนิยาย love scene มันค่อนข้างหนักอะนะครับแต่ว่าด้วยความมาทำมาเป็นซีรีส์เนี่ยอย่างที่พี่ก๊อฟบอกว่าทาง
ครับ
WeTV เขาก็ให้ rate มาว่าซีรีส์เราได้ rate อะไรอะไรเงี้ยครับดังนั้นเราก็ต้องทำตามมาตรการตามมาตรฐานของมาตรฐานของ WeTV เขาด้วยอะไรเงี้ยครับ
มาตรการ ครับผม ใช่ครับแล้วก็เหมือนแบบอ่าการที่เราเป็น love scene ที่บอกว่าก็พอผมได้อ่านแล้วก็เฮ้ยเฮ้ยก็น่าสนใจนะก็แบบว่าเป็นอีกมิติหนึ่งของ love scene เพราะว่าเราก็เฮ้ยมี love scene กันมาหลายๆเรื่องอะไรครับผมก็เป็นอีกเรื่องนี้ก็จะเป็นทำแนว art มากขึ้นอะไรครับ
ครับ
ก็มั่นใจใน
ฝีมือพี่ก๊อฟ
ผลงานของพี่ก๊อฟอยู่แล้วนะครับผมมืออาชีพอยู่แล้วครับ
พี่ก๊อฟเนาะ
กับความที่แบบมาว่าเรื่องนี้เป็นแฟนตาซีอะค่ะ เราเคยได้รับบทอะไรประมาณนี้ไหมคะแนวแนว
ยังไม่เคยเลยครับถ้าเป็นแฟนตาซีเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกเลยก็ว่าได้ที่ว่าแบบเนื้อเรื่องมันมันน่าสนใจที่มันเป็นโลกคู่ขนานนะซึ่งเรายังไม่เคยเห็นซีรีส์วายเรื่องไหนทำแบบเป็นแนวนี้มาก่อนอะไรเงี้ยครับเราว่ามันน่าสนใจตรงนี้
ครับ ซึ่งทุกๆเที่ยงคืนอย่างที่บอกว่าเราจะได้มาพบเจอกันแล้วโลกก็จะค่อยๆห่างออกไปเหมือนแบบเป็นเส้นคู่ขนานกันเพราะว่า
อา ใช่ ใช่ ถ้าคนอ่านนิยายเขาอาจจะ get เนาะเรื่องไทม์ไลน์ของตัวละครทั้งสองตัวละครอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าใครยังไม่อ่านก็ลองไปติดตามในซีรีส์ดูเพราะว่ามันก็น่าสนใจอีกแบบหนึ่งแล้วก็ต้องเอาใจช่วยทีมงานด้วยว่าเขาจะเขียนบทออกมายังไงให้คนดูเขาดูแล้วเขาไม่งงอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ ครับผมแล้วก็เอาใจช่วยพวกเรานักแสดงด้วยครับผม
อย่างกับ
ครับ
กับ ซี จี มันก็ต้องมีแบบให้เห็นอลังการหรืออะไรยังไงไหมพี่โอมฟลุ้คที่
น่าจะมีนะเพราะ
โอ้มีครับมีครับ
ได้เคยเห็นพี่ก๊อฟพูดอยู่นิดนึงว่าแบบเฮ้ยเขาวางไว้แล้วมุมกล้องเขาจะทำแบบมุมแบบนี้อะไรเงี้ยเขาก็มีไอเดียในภาพในหัวพี่ก๊อฟอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับคือตอนนี้เราก็ต้องรอลุ้นว่าจะออกมาเป็นยังไงนะครับแต่ผมเชื่อว่าทุกคนทำออกมาเต็มที่อยู่แล้วยังไงก็ฝากติดตามด้วย
ครับผม
สำหรับเอ่อของเราคู่จิ้นที่แบบว่าตอนนี้สี่เดือนเราบวงสรวงซีรีส์คู่ไปแล้วสามเรื่อง
ครับ
เออเป็นยังไงบ้างกับความที่แบบว่าเป็นคู่จิ้นของเราอันนี้ fever เรียกว่าเป็นคู่จิ้น
การคุณฟัง
fever เนาะ
โอ้
โอ้ก็โอ้ขอบพระคุณครับสำหรับอ่าเขาเรียกว่าเรียกว่าอะไรดีอะ
ครับขอบพระคุณ จริงๆขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาสพวกเราทั้งสองคนเนาะที่ให้ได้กลับมาร่วมงานกันเพราะว่าเราก็เล่นซีรีส์มาด้วยกันอ่าสองสามปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ดีใจที่ยังมีซีรีส์ร่วมกันอีกแล้วก็เป็นบทบาทที่มันแบบแปลกใหม่มากขึ้น
ครับผม ครับผม ครับ ครับ ครับผมดีใจที่ทางผู้ใหญ่ทุกๆท่านเมตตาเรานะครับผมก็เราก็พร้อมที่จะพัฒนาตัวเองต่อไปนะครับผมในการแบบว่าใช่ครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจครับผม
ครับผม ครับ อืม ครับ
จะมีเซอร์ไพรส์แฟนๆอีกไหมคะเนี่ย
โอ้ก็ต้องรอดูครับผม
ครับผมปีนี้ก็เรื่อยๆครับ
เรื่อยๆอาครับ
รับรองว่าตื่นตาตื่นใจครับผม
ใช่ครับ
นอกจากซีรีส์คู่อะค่ะเดี๋ยวเรามีอะไรร่วมกันอีกไหมคะ
ร่วมกันใช่ไหมครับจริงๆก็มีโปรเจกต์ถ้าไม่ใช่ซีรีส์ก็จะมีเป็นโปรเจกต์แบบ
เพลงอะไรครับผม
เพลงอ่าเพลงก็มีมีมีคุยคุยบ้างอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็มีสินค้าอะไรเงี้ยก็ต้องฝากติดตามด้วยครับ
แล้วก็มี ครับผม
อ่ะแล้วอย่างผลงานของทางโอมเองล่ะคะ
ครับผม
ของปีนี้มีอะไรบ้
ตอนนี้ก็มีถ่ายละครอยู่ครับถ่ายละครของทางช่องแปดครับผมศึกเสน่หากระทองชาละวันครับผมแล้วก็จะมีซีรีส์ที่ตอนนี้เราก็ยังถ่ายทำอยู่ Love at Night หรือต่างๆครับผมแล้วก็เนี่ยแหละฮะเรื่องนี้ที่กำลังจะเปิด หกศูนย์เก้า Bedtime Story ครับ
ของฟลุ้คล่ะคะ
ของฟลุ้คก็มีภาพยนตร์ครับที่เอ่อถ่ายทำเสร็จไปแล้วน่าจะได้ดูกันช่วงประมาณกลางปีหรือปลายปีรอ ซี จี ทำเสร็จนะครับ
ครับ
ส่วนผลงานอื่นๆก็ฝากติดตามครับถ้าเกิดว่ามีอะไรที่มันสามารถ spoil ได้แล้วก็เดี๋ยวจะมา spoil ทีหลังครับ
ละคร
โอเค
อ่า
ขอบคุณครับเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
เรียบร้อย หาภาพนิ่งหน่อยนะพี่อม
อะไรนะคะ เมื่อกี้ได้ฝากไปยัง
แล้วหกศูนย์เก้ายังไม่ได้พูด
ยังครับ
อ๋อฝากฝากอีก
เอาฝากอ่ะฝากทิ้งท้ายครับหกศูนย์เก้าครับ
ใช่อ่า
<laughs> บอกว่าแบบ
Bedtime Story
คุยได้
ตัวตัวเองตัวเองต้องแบบย้ำว่ามันเป็นแฟนตาซีแล้วก็มันเป็นเรื่องแรกที่ตัวเองได้แฟนตาซีตื่นเต้นยังไงฝาก
ได้ได้
อ่าเริ่ม
ครับ
พี่ออมก่อนเลยครับฝากซีรีส์หน่อยครับ
ก็
ก็ฝากซีรีส์ หกศูนย์เก้า Bedtime Story ด้วยนะครับผมสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ก็จะเป็นแนวอะไรครับฟลุ้ค
แฟนตาซีครับผมก็จะมีความแฟนตาซีแล้วก็เป็นดราม่าซึ่งจริงๆพี่โอมกับฟลุ้คเนี่ยก็ยังไม่เคยเล่นแนวนี้กันมาก่อนนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับเพราะว่าพวกเราก็จะตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่เนาะ
ครับผมทีมงานนักแสดงก็จะเต็มที่ครับสำหรับ วี ที วี และ Audit นะครับผม
ครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ
แล้วเจอกันครับ
ครับ